สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การสร้างรายได้ของ Shopee Affiliate กันนะครับ หลังจากที่ได้ทำในส่วนของ Shopee Affiliate นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ในส่วนของประสบการณ์ที่ได้ทำมานั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะลองทำดูนะครับก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับหลังจากที่ได้ทำมาสักระยะหนึ่งเลยนะครับก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ขยันและตั้งใจอาจจะได้มากกว่านี้ได้นะครับสำหรับในส่วนของ Shopee Affiliate นะครับเขาก็จะให้ในส่วนของพวก Influencer นะครับที่มีผู้ติดตามนะครับมากกว่า หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมโปรแกรมได้นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งส่วนก็คือในส่วนของโปรแกรม Social Partner นะครับหรือว่า Shopee Social Partner นะครับอันนี้คือเราไม่ต้องมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนก็สามารถที่เข้าร่วมได้นะครับเรามาดูในส่วนของคำสั่งซื้อนะครับหลังจากที่เราทำโปรแกรมในส่วน Shopee Affiliate แล้วนะครับเพื่อนๆเอาสินค้านะครับไปโปรโมทนะครับแล้วมีคนนะครับคลิกลิงก์แล้วสั่งซื้อสินค้าของเรานะครับเราก็จะได้โปรแกรมค่านายหน้านั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่คือสินค้าที่ผมได้ทำการโพสต์และขายนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาคลิกแล้วก็สั่งซื้อกันไปนะครับผมซึ่งสินค้านะครับผมก็จะไปแปะตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับกลุ่มต่างๆ หรือว่าในส่วนของ YouTube นะครับก็เอาคลิปไปลงแล้วก็แปะลิงก์ในการสั่งซื้อนั่นเองนะครับเมื่อมีคนมาคลิกที่ลิงก์นะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อนะครับเราก็จะได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับถ้าหากเพื่อนๆเห็นลิงก์จาก Shopee ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเป็นลิงก์ที่พวกเราได้เอาไปแปะไว้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลิงก์สินค้านะครับก็ปลอดภัยไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมและฟังคลิปครับสวัสดีครับ